กายคตาสติ ทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็อยู่ด้วยกายคตาสติ ก็คือจะมีความสุขที่นามากายท่าน กายจะเบาตลอดเวลาเลยบางวันแทบไม่หายใจเลย
ค่ะ
มาจากไหนมาจากตารางสิบหกชั่วโมง ก็หมายถึงว่าคือเราตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมท่าน อยู่ที่องค์มรรคอย่างเล่มเนี้ยเวลาที่ข้าพเจ้าขึ้นทำข้าพเจ้าอยู่สัญญาเวทิตานิโรธ
ค่ะ
ข้าพเจ้าก็จะมีสมุดของข้าพเจ้าเล่มนี้ นะเจ้าค่ะ แล้วข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาข้าพเจ้าก็ตีเลย อันนี้ข้าพเจ้ามองไม่เห็นข้าพเจ้าตื่นหกโมงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ค่ะ
ข้าพเจ้าก็นั่งสมาธิข้าพเจ้าก็ตีไปเลย คือในหนึ่งชั่วโมงเราจะต้องได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะมรรคนี้นะเจ้าค่ะ สัญญาเวทิตานิโรธ
ค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงในหนึ่งชั่วโมง ท่านจะต้องดับผัสสะให้ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่าน ที่ข้าพเจ้าติ๊กอย่างนี้คือข้าพเจ้าสอบผ่าน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปคำนวณว่า หกสิบ นาทีนี้เราต้องดับทั้งหมดกี่นาที เจ้าค่ะ ที่ข้าพเจ้ากากบาทอย่างนี้คือข้าพเจ้าไม่ผ่าน ข้าพเจ้าคงจะเพลิน อาจจะเพลินอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ไอ้เลขสิบเลขอะไรอย่างเงี้ยคือการที่ข้าพเจ้าแผ่เมตตา
ค่ะ
บางวันก็ทำดี บางวันก็ไม่ทำ ทำไม่ดี บางวันตารางข้าพเจ้าก็หายไปเลยเจ้าค่ะ หายไปเลย ก็ลงวันที่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ลงวันที่ไว้ นะเจ้าค่ะ ลงวันที่ไว้ อืม แล้วเราภายในหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเจ้าค่ะว่าเราดับผัสสะได้เท่าไหร่ แผ่เมตแผ่เมตตาได้เท่าไหร่ หรือ หรืออัญเชิญสารปฏิจจสมุปบาทได้เท่าไหร่ เราก็ลงไปเลยในในชั่วโมงนั้น นะคะ แล้วเราจะรู้เราเองเลยว่าชั่วโมงนี้เราผ่าน อย่างนั่งสมาธิอย่างเนี้ยผ่านอยู่แล้วในหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เราจะผ่านอยู่แล้วในหนึ่งชั่วโมง แต่เท่าไหร่เราก็ต้องผ่าน เพราะเวลาที่นั่งสมาธิจะมีการเกิดการต่อสู้ใช่ไหมคะ กับมารชาญฤาษีทั้งหลาย
ค่ะ
เราใช้อาวุธได้ถูกต้อง แพ้เขามั่งชนะเขามั่งถือว่าผ่าน เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ออกจากสมาธิ อันนี้ถือว่าผ่านเราก็ให้คะแนนตัวเองไปเลย
ค่ะ
แล้วในระหว่างวันนะคะ ในระหว่างวันเราก็ไปดับเอา แล้วก็ใช้จิตอธิษฐานการงาน หรือถ้าเกิดเราอยู่อยู่กับบ้านท่านจันทิพย์คือทำงานอะไรนะ
วันนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะท่านอาจารย์
นะคะ โอ้ยสำคัญมากเลยท่าน ท่านดับผัสสะไปเลย
อือฮึ
ท่านก็ดับผัสสะแล้วท่านก็ให้คะแนนท่านไปเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ อันนี้ก็จะขอโทษด้วยนะ ตัวหนังสือเราจะไม่ค่อยสวย
ค่ะ
อันนี้อาจจะอ่านไม่ออก นี่ค่ะ อย่างบางวันอย่างเงี้ยค่ะ เราหายไปเลย หายไปเลยนะคะ หายไปเลยเนี่ย วันที่เนี้ย เนี่ย
ช่องหาเราหมายความว่ายังไง
ช่องหายคือไม่ได้เดินมาเพลิน
ไม่ได้ดับผัสสะเลยค่ะ
ไม่ได้ดับผัสสะเพลิน หาย
อืม
หายค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือดับแต่ไม่มีโอกาสได้มาลงบุ๊กตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
จะมีประมาณสอง จะมีแค่สองกรณีคือ อันนึงคือดับ ดับนี้เราก็จะมีคะแนนลงให้เราดูใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดโบโบอย่างนี้คือไม่ดับ
ค่ะ
หรือไม่มีโอกาสได้ลง
ค่ะ
ว่าข้างในดับ ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาข้าพเจ้าจะอย่างนี้เลย แล้วก็นับไปสิบหกช่อง ติ๊กช่องสุดท้ายคือนอนได้ อันนี้คือนอนได้เราก็ดูสี่ทุ่มอย่างเงี้ย หลังจากสี่ทุ่มคือเรานอนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะท่าน ค่ะ แล้วเวลาที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตโทรมา ข้าพเจ้าก็จะจดอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่รับธรรม
ค่ะ
จดเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ตามพระสูตรหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ บางวันก็ตีไว้ตีตีตีไว้แต่ อ่า ไม่ได้ลงวันที่หรืออย่างเงี้ยบาง บางวันที่ตีไว้ ไม่ได้ไม่ได้เดินมาก็มีคือข้าพเจ้าไม่ได้เดินมาเลยก็มีนะเจ้าค่ะอย่างเงี้ยค่ะเจ้าอย่างนี้เลยค่ะนะคะก็คือไม่ได้เดินมรรคเลยมีเผลอมีไผมีลืม มีค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะประมาณนี้ถ้าทำอย่างนี้ได้จะได้กายคตาสติ
ท่านติ๊ก
ได้เลย
ท่านติ๊กของท่านยังไง